สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้กำลังรับชม OverclockZone ที วี นะครับอยู่กับนัท MyStery ครับผมก็เป็นประจำทุกวันนะครับอยู่กับพวกเรา OverclockZone ที วี นะครับวันนี้ก็มีของมาอีกแล้วนะครับเป็นของเล่นสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะคนที่ชอบแนวตืดๆฟังเพลงฮิปฮอปฮิปฮอปนิดนึงนะครับก็จะมีหูฟังนะครับหรือ headset ที่เป็น ออกมาจาก สาวกที่เป็นฮิปฮอปโดยตรงเลยนั่นก็คือ fifty Cent นะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักชื่อนี้กันดีแล้วก็ก่อนหน้านี้เขามีมาหนึ่งตัวและเป็นตัวใหญ่นะครับเป็นตัวใหญ่ที่สำหรับโอ้โหใช้งานได้ครบเครื่องเลยรวมไปถึงระดับ high-end ระดับ ดี เจ ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นตัวรองลงมานะครับระดับ User ทั่วไปใช้งานกันนะครับก็เป็นแบบ On Ear เหมือนกันนะครับจากทาง SMS Audio กับเจ้าตัวนี้เลย SMS Audio Street by fifty Cent นะครับรุ่น On Ear Wireless เป็นสีแดง Limited Edition ครับผมตัวแพ็กเกจทำออกมาค่อนข้างที่จะ สวยงามสวยงามนะครับก็เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในเลยนะครับจริงๆเขาให้ดึงขึ้นข้างบนอันนี้กดลงล่างซะนะครับเอออะไรที่แปลกๆนี้เราชอบอยู่แล้วนะครับก็เปิดออกมา ก็เจอหน้าเขาอยู่ด้านในนี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในมีอะไรบ้าง นะครับ SMS Audio สิ่งแรกที่เราเจอนี่เลยนะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับต่างๆรวมไปถึงสติกเกอร์นะครับ SMS Audio อ่าสามารถเอาไปแปะตรงที่ไหนๆก็ได้นะครับเอามาให้เล่นกันนะครับด้านในนะครับหยิบกล่องออกมาด้านในก็จะมีกล่องกำมะหยี่หนึ่งชั้นนะครับก็เป็นกล่องสำหรับใส่ตัวหูฟังนะครับก็เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเก็บใส่ในกล่องอย่างดีนะครับก็มันจะเป็นการถนอม นะครับก็จะเป็นเคสแข็งๆนิดนึงนะครับไม่ถึงกับแข็งมากแล้วก็ช่วยปกป้องตัวหูฟังด้านในได้นะครับลักษณะอย่างนี้เปิดมาก็จะเจอผ้าหนึ่งผืนนะครับอันนี้ก็ไว้เช็ดแว่นตาไม่ใช่นะครับเอาไว้เช็ดกับหูฟังนะครับอ่าสีฟ้า SMS Audio ทีนี้เราก็หยิบตัวหูฟังนะครับนี่ ลักษณะเป็นประมาณนี้ดีไซน์นี่นะครับ ดีไซน์ก็ตามสไตล์ของเขานะครับจะมีเล่นโค้งๆเล่นกลมๆนิดนึงนะครับตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นสีแดงสีแดงค่อนข้างที่จะสดเลยนะครับแววๆนิดนึงนะครับเป็นแบบ glossy นะครับวัสดุที่ใช้จะเป็นพลาสติกนะครับเนื้อค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับด้านบนตรงที่คาดด้านบนครับคาดศีรษะเนี่ยจะมีโลโก้ SMS Audio นะครับด้านใน อ่าก็จะมีฟองน้ำนะครับหุ้มด้วยหนังหนึ่งชั้นนะครับเอาไว้รองรับกับศีรษะของเรา นะครับด้านข้างนี่ฮะ ด้านข้างก็จะมีตัว S นะครับที่เป็นโลโก้ของ SMS Audio นะครับทั้งสองฝั่งลักษณะเหมือนกัน นะครับสามารถดึงนะครับดึงระดับได้ดึงขนาดได้ใครหัวโต ก็สามารถขยับได้ด้านในวัสดุจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงเลยนะครับก็ตัวนี้จะบิดได้ประมาณนี้นะครับไม่เหมือนกับตัว ดี เจ Pro ที่จะสามารถบิดตัวหูฟังได้นะครับสำหรับ ดี เจ ที่ต้องการฟังข้างเดียวอันนี้ก็จะไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าจะขยับ ขยับตรง cup ear หรือ driver บริเวณนี้ได้นะครับประมาณนี้ นะครับขนาดของ driver นะครับสี่สิบมิลลิเมตรตามมาตรฐานนะครับของหูฟัง on ear นะครับนี่แล้วก็จะมีฟองน้ำหุ้มด้วยหนัง นะครับตัวหนังนี่ค่อนข้างนิ่มนะครับตรงนี้สำคัญมากเวลาเราฟังไปนานๆเนี่ยบางรุ่นถ้าทำมาไม่ดีเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงนะครับคุณก็จะมีเหงื่อบริเวณหูแล้วแล้วก็จะบีบนะครับแต่อันนี้ค่อนข้างที่จะนิ่มเลยเท่าที่ลองฟังดูก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับอ่าด้านล่างของฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับเสียบตัวตัวสายนะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับอ่านะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองสวมให้ดูนะครับว่าเวลาเราใส่เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะยังไงนะครับ โอเคค่อนข้างที่จะกระชับนะครับกระชับรับกับใบหูนะครับนี่ฮะดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะสองฝั่ง นะครับ left ซ้าย right ขวานะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในกล่องที่เราลืมไปตัวนี้นะครับขาดไม่ได้เลยก็คือสาย นะครับเป็นหัวขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับชุบทองมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีตัวไมโครโฟนมาให้ด้วยก็ไว้สำหรับใช้งานเป็น small talk ได้ด้วยนะครับบริเวณนี้นะฮะตัวสายจะมีความยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับนี่ไม่ได้หุ้มเป็นสายถักผ้าแต่อย่างใดนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับก็จากที่ผมได้ลองฟัง ลองฟังดูคร่าวๆนะครับ character เสียงของเขาเนี่ยหลักๆเลย เบสนำมาก่อนเลย ตุบตุบแน่นเลยนะครับฟังดนตรีสดเนี่ยเสียงเบสเดินมาเลยตึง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 ขนาดนั้นเลยนะครับก็ผมก็ก็หูทิพย์หูทองเหมือนกันแหละฮะนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องของเสียงใน character ของเขาจะหนักไปทางเบสนิดนึงนะครับแล้วก็ ด้วยสายฮิปฮอปนะครับแนวตืดก็จะมานิดนึงนะครับกับตัวของ fifty Cent ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับก็อย่างที่พูดไปทุกครั้งว่าเรื่องของเสียงเนี่ยใครที่ชอบ character เสียงแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยคุณต้องลองฟังก่อนนะครับยิ่งหูฟังใหม่ๆซื้อมาเนี่ยมันต้องผ่านการ burn หลายๆชั่วโมงนะครับซึ่งเสียงมันจะไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่แล้วก็อยากให้ลองฟังกันว่าตัวเองชอบแบบไหนชอบประมาณไหนนะครับจะให้คนอื่นมาแนะนำว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีเนี่ยมันก็ มันก็ไม่เสมอไปนะครับ อย่างที่บอกว่าต้องไปลองฟังนะครับ ก็ไปลองฟังกันดูได้นะครับ จากตัวแทนจำหน่ายทาง เอ อาร์ ซี นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง เอ อาร์ ซี หรือ เอส เอ็น ที Resources นะครับ ที่ส่งเจ้าตัว SMS Audio นะครับ fifty Cent On Ear ตัวนี้นะครับ กับ สีเรดตัวนี้เป็น Limited Edition เพราะว่าปกติมันจะมีสีขาวกับสีดำนะครับ ก็ไปลองดูกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ